สวัสดีครับ พบกับ i Channel วันนี้เราก็จะมากิน นี่ผมทำเองเลยครับ แล้วก็นี่ทำเองด้วย นี่เราก็จะมากิน ASMR ลองกินอันนี้กันเลย ขนมปัง ผมล้างมือแล้วนะ อุ๊ย ติด เดี๋ยวให้ดูไส้กันก่อน โอ้ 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 นี่ กินกันเลยครับ กินกันเลย อร่อย ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย Goodbye.